สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับอัปเดตนะถึงสถานการณ์เงินเฟ้อสหรัฐนะครับนี่ออกมาสดๆร้อนๆนะครับประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีที่แล้วนะครับ อัตราเงินเฟ้อสหรัฐนะครับในเดือน สิงหาคม หกห้า ซึ่งเพิ่งประกาศออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับและมีผลกระทบนะต่อราคาทองคำอย่างไรนะมาดูกันเลยนะครับ นะผมต้องบอกผมต้องบอกก่อนว่านะครับนะก็ค่อนข้างจะเป็นไปตามที่คาดการณ์นะว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผลเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อรายปีนะครับคือวัดเป็นปีต่อปีเนี่ยนะครับในสหรัฐนะครับเกิดการผ่อนคลายลงนะเป็นเดือนที่สองติดต่อกันนะครับไปที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะเงินเฟ้อ ทั่วไปของสหรัฐนะในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับไปที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะจากเดือนที่แล้ว แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนกรกฎาคม มันเป็นการอ่านที่ต่ำที่สุดนะครับในรอบสี่เดือนนะแต่สูงเหนือกว่าที่ตลาดนะคาดการไว้ที่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโดยพบว่าดัชนีพลังงานได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่า สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่แล้วกรกฎาคม ส่วนใหญ่นะครับมาจากการชะลอตัวครั้งใหญ่นะในต้นทุนของก๊าซโซลีนนะครับนะพวกเบนซีนนะ ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนะพวกดีเซลนะ หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับ เจ็ดสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ก๊าซธรรมชาติ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วราคาไฟฟ้านะครับได้เร่งตัวสูงขึ้นนะ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดนับตั้งแต่สิงหาคมนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับขณะที่เงินเฟ้อ สำหรับอาหารก็ได้สูงขึ้นเช่นกันนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดนับตั้งแต่พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่พักอาศัยนะครับก็สูงขึ้นนะ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะขณะที่รถยนต์และรถบรรทุกที่ใช้แล้ว ก็สูงขึ้นนะครับจาก เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับก็พบว่าราคาผู้บริโภคต่างๆเนี่ยก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับเมื่อวัดเป็นเดือนต่อเดือนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามหลัง การอ่านที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเดือนที่แล้วนะกรกฎาคมแล้วก็เทียบกับการคาดการณ์พยากรณ์นะครับที่ว่าลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ปรากฏว่ามันสูงขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แหล่งที่มานะครับสำนักงานสัมมโนนะสถิติแรงงานของสหรัฐนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าดูเงินเฟ้อนะครับทั่วไป นะซึ่งไม่ได้หักเอาเรื่องของพลังงานและอาหารออกเนี่ย มันก็ส่งสัญญาณแผ่วเพราะว่าตัวเลขของเดือนนี้ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่าเดือนที่แล้ว แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่ำกว่าเดือนที่แล้วอีกนะ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งสัญญาณว่าเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยนะมันน่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับในช่วงไตรมาสนี้ครับ นะมันส่งสัญญาณแล้วเพียงแต่ว่าถ้าดูที่เดือนต่อเดือนเนี่ยมันยังขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อวัดเงินเฟ้อทั่วไปเป็นเดือนต่อเดือนนะครับ ก็พูดง่ายๆคือสัญญาณแบบนี้เป็นการบ่งบอกว่าแนวทางของเฟดในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมาถูกทางนะที่ กำลังจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยนะครับหยุดนะแล้วก็เริ่มที่จะคลายลงนะแต่ก็เป็นสัญญาณอีกแบบหนึ่งที่บ่งบอกว่า เศรษฐกิจถดถอยกำลังจะมานะครับเพราะว่ามันส่งผลกระทบทางฝั่งอุปสงค์แล้วนะฮะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่านะถ้าเราดูตัวเลขนะครับเงินเฟ้อพื้นฐานนะขณะนี้อยู่ที่ หกจุด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกับเงินเฟ้อพื้นฐานที่ทางเฟดต้องการควบคุมเนี่ยที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังถือว่าต่างกันอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับยังยังไม่ คือยังไม่ลงง่ายๆแล้วเราสังเกตอย่างนะครับเงินเฟ้อขณะนี้นะทางด้านพลังงานนะครับเอ่อพวกน้ำมันนะลดลงก็จริงแต่ว่ามันย้ายนะไปที่เรื่องของอาหารที่สูงขึ้นนะ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดนับตั้งแต่พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับมันก็ยังสูงอยู่ในเรื่องของราคาไฟฟ้านะครับที่เร่งตัวสูงขึ้น สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะสูงสุดนับตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด พูดง่ายคือมันย้ายไป นะมันย้ายจากเรื่องของพลังงานเนี่ยไปที่เรื่องของไฟฟ้าเรื่องของอาหารการกินเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องของรถยนต์รถบรรทุกที่ใช้แล้วนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ราคาทองคำก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับจะถูกแรงกดดันนะเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามคาดการณ์นะเช่นนั้นนะว่าเงินเฟ้อจะสูง นะครับแล้วก็ การถดถอยอาจจะตามมานะราคาทองคำก็ลงนะครับนะจากประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็ลงมาอยู่แถวแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถูกแรงกดดัน นะอาจจะช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับกันยายนตุลาคมนะเพราะฉะนั้นการประชุมของเฟดในปลายเดือนกันยายนก็น่าจะเป็นไปตามคาดการณ์นะว่ายังปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะนโยบายนะที่อาจจะยังแข็งกร้าวอยู่นะยังไม่ได้ปรับโทน นะครับแล้วก็เป็นที่คาดการณ์ว่าตลาดทุนตลาดหุ้นรวมถึงทองคำก็ถูกแรงกดดันในช่วงเดือนสองเดือนนี้แต่ว่าด้วยความไม่แน่นอน นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะในฤดูหนาวเนี่ย นะเพราะฉะนั้นความผันผวนที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลให้ราคาทองคำกระโดดสูงขึ้นได้นะครับในเดือนหน้านะครับ ไม่น่าไม่ไม่น่าจะใช่เดือนนี้นะครับน่าจะเป็นเดือนหน้าหรือเดือนถัดๆไป ของฤดูหนาวปีนี้นะครับ ก็หลายท่านนะครับที่ร่วมตอบแบบนะสำรวจโพลของผมก็ถูกต้องนะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าอยู่ในช่วง แปดจุดหนึ่ง ถึง เก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออกมา แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องนะครับ ก็มีความคาดการณ์แม่นยำทีเดียวนะในโพลสำรวจของผมนะครับก็นำข้อมูลเหล่านี้นะครับไปใช้ประกอบการพิจารณาตัดสินใจลงทุนด้วยตัวท่านเองมันสิ่งทั้งหลายที่ปรากฏวันนี้ก็เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ทุกอย่างนะว่าราคาทองคำจะถูกแรงกดดันนะครับในช่วงเดือนนี้อาจจะเดือนหน้าด้วยนะแต่ก็ยังมีความผันผวนไม่แน่นอนอยู่ก็เป็นไปได้นะในช่วงปลายปีนี้นะอาจจะดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับ นะเราก็ติดตามข้อมูลข่าวสารนะก็พิจารณานะครับ ก็มาสนับสนุนนะครับเศรษฐกิจไทยนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานนะครับน้ำผึ้งเดือนห้านะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะเป็นน้ำผึ้งที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาสูงที่สุดนะครับสูตรน้ำผึ้งมะนาวเสริมภูมิต้านทานดื่มอุ่นนะครับลดอาการไอเจ็บคอในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ กำลังจะเปลี่ยนจากปลายฝนเป็นหนาวนะประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้านะครับปรับสมดุลในร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นรวมถึงสาร antioxidant นะครับและวิตามิน บี ซี แร่ธาตุนะครับสิบสองคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าลองศึกษาดูนะครับแต่หนึ่งในนั้นคือเรื่องของยาอายุวัฒนะนะมีสรรพคุณทางยาสูงนะทานแล้วทำให้อายุยืนนั่นเองนะอ่อนกว่าวัยนั่นเองนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดแถมฟรี Healthy Snack นะขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบหรือถั่วลายเสือออร์แกนิกขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งกระปุกราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหรือจะเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบ vacuum fry สองแพ็คราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับจากเดิมราคาขวดละสามร้อยห้าสิบ สามขวด หนึ่งพันห้าสิบบาทรวมของแถมก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ลดพิเศษนะครับเหลือ พัน บาทถ้วนนะครับไม่รวมค่าจัดส่งสามารถสั่งได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงสามสิบกันยายนนี้เท่านั้นนะครับสั่งสินค้าได้ที่โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับคุณหนึ่งนะครับโปรดระบุว่ามาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นั่นก็ได้ราคาโปรโมชั่นและของแถมนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์นะครับเพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ และสำหรับท่านนะครับที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะในช่องผมในการส่งเสริม นะครับสติปัญญานะความรู้นะให้แก่ผู้คนในสังคมก็สามารถทำได้นะครับตามชื่อและเลขที่บัญชีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมสนับสนุนช่องผมเสมอมานะครับฟังพิจารณาก่อนเราค่อยเชื่อตัดสินใจการลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ